ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายตื่นเต้นสยองขวัญจะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา เรือนร้างวิญญาณแค้น
กฎแห่งกรรม ใครทำกรรมดี ชีวิตย่อมมี ความสุขสมหวัง ใครทำกรรมชั่ว คนกลัวเกลียดชัง ชีวิตอับปาง
เรือนที่เคยอยู่
ความทุกข์ตามมา
อู่ที่เคยนอนกันมา ตามประสาพ่อแม่ลูกยังมีความสุข แต่แล้ว
เวรกรรมมีจริง
กลับมีคนมาทำลาย ให้อู่นี้เรือนนี้
กระทำสิ่ง
พังพินาศลงอย่างย่อยยับ
ที่เป็นบาปหนา
หนำซ้ำ ร่างและวิญญาณ
รีดนาทาเรน
ยังถูกทำทารุณ อย่างไร้ความเมตตาปราณี
คามเข็นฆ่า
เมื่อดวงวิญญาณของเขาหลุดพ้นออกมาได้
เรื่องชั่วช้า
ความเครียดแค้นอาฆาตพยาบาท
เลยตามทัน
จึงได้บังเกิดขึ้น จึงเป็นที่มาของ เรือนร้างวิญญาณแค้น
จึงเป็นเรือนร้าง ที่วิญญาณแค้น มีเรื่องสุดแสน เขย่าขวัญ
คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เรือนร้างวิญญาณแค้น
ใครกันวะ
ลุงของข้าเองอ่ะ
ลุงเองรู้ได้ยังไงหรือว่าเองบอกอ่ะ
เฮ้ยเขาไม่ได้บอก แต่เห็นบางอย่างในตัวข้าในแววตาข้า ก็เลยถามข้า
เองก็เลยต้องพูดความจริงทั้งหมดให้ลุงฟังใช่ไหม
ข้าไม่ได้พูดอะไรออกไปทั้งหมดหรอก เพียงแต่พยักหน้ารับคำในบางเรื่อง เอาเถอะนะ ข้าจะเล่าให้เองฟัง นี่แหละเรื่องทั้งหมดเนี่ยที่ลุงข้าถาม
ไม่ใช่อะไรหรอก ข้ากลัวเองจะผิดคำพูดที่ให้ไว้กับหลวงลุง ถึงคนคนนั้นจะเป็นลุงของเองก็ตาม
หรือว่ามันจะถึงเวลา ที่หลวงลุงได้พูดเอาไว้แล้ว
อืม ก็ อาจจะเป็นอย่างที่ท่านพูดไว้นะ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันช่างรวดเร็วกระทันหัน งานประจำปีทางวัดที่เคยจัดมาทุกๆปีก็ต้องงดไป ส่วนหลวงลุงท่านก็มีเหตุที่จะต้องไปปลีกวิเวกถือศีล โดยที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนในช่วงนี้ เออ ทุกอย่างมันก็น่าคิดจริงๆว่ะเองว่าไหม
ข้าเองก็ยังขบคิดคำพูดของท่านอยู่คำนึงนะ แต่มันคิดยังไงยังไง มันก็คิดไม่ออกว่ะ
แล้วคำพูดประโยคไหนของท่านที่เองยังคิดไม่ออก
ก็ตัวข้านี่ไง ที่จะเป็นผู้ทำให้เรื่องทุกอย่างสงบลงได้ ทั้งที่ตัวของข้าเอง ก็ยังมองไม่เห็นหนทางอะไรสักอย่าง ที่สำคัญนะสมาธิพลังจิตของข้าก็ยังไม่แกร่งพอแล้วมันจะไปสำเร็จได้ยังไง
เอานะ ถึงวันนี้ไม่สำเร็จ พรุ่งนี้เองอาจจะสำเร็จก็ได้ ใจเย็นๆไว้เพื่อน ไปเว้ย กลับไปนอนกันก่อนดีกว่านี่มันก็ดึกมากแล้วไป
ไป
โอ้แม่ ข้าตาฝาดไปหรือเปล่าวะเนี่ย ที่เห็นเองลุกขึ้นมา นั่งอยู่หน้าบ้าน ดูดวงอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยฮะ
อืมฉันนอนไม่หลับทั้งคืนนะพ่อ
เออ <coughs> เป็นอะไรไปล่ะถึงนอนไม่หลับทั้งคืน
เมื่อคืนพ่อได้ยินเสียงอะไรบ้างไหม
เฮ้ยข้าหลับเป็นตาย ไม่ได้ยินอะไรหรอก และเองได้ยินเสียงอะไรล่ะ
เสียงหมาน่ะสิมันหอนเกือบทั้งคืนเลย
อืมอีบ้า <laughs> แค่หมาหอน ถึงก็ทำให้เองนอนไม่หลับเชียวเหรอ
แต่เสียงที่มันหอนน่ะไม่ธรรมดานะพ่อ
มีด้วยเหรอวะหอนธรรมดากับไม่ธรรมดา เอ ไอหอนไม่ธรรมดาอย่างที่เองพูดน่ะ มันหอนยังไงกันล่ะวะ
เสียงของมันเนี่ยโหยหวนเยือกเย็น ชวนให้ขนหวน ลุกน่ากลัวนะ
ปะโถเอ้ยไอเหิม ข้าก็คิดว่าเสียงมันวิเศษวิโสอะไร โธ่ที่แท้มันก็หอนอย่างที่พวกมันหอนกันนั่นแหละ
ถ้าพ่อได้ยินเสียงที่มันหอนแล้วก็พ่อคงจะไม่พูดอย่างนี้หรอก
จริงๆแล้วหมามันหอนก็มีอยู่สองอย่างเท่านั้นน่ะ อย่างแรกมันหอนเรียกหาคู่ อย่างที่สองที่มันหอนก็ช่วงพระตีระฆัง เพราะเสียงพระตีระฆัง เสียงระฆังมันดัง ไปกระทบกระเทือนต่อโสตประสาทแก้วหูของมัน ก็เลยทำให้มันหอนออกมา
แต่ฉันฉันว่าที่มันหอน เพราะมันมันเห็นผีมากกว่านะพ่อ
เฮ้ย <laughs> คนที่พูดอย่างเองส่วนมากจะเป็นคนกลัวผีด้วยกันทั้งนั้นเพราะคิดไปเองกลัวกันไปเอง
ไอ้เรื่องผีน่ะฉันไม่เคยกลัวเลยนะพ่อ
อ้าว เมื่อเองไม่กลัวเรื่องผีเล่งจะมานั่งวิตกเรื่องอะไรอยู่ทำไมวะ
ฉันกลัวอย่างอื่นมากกว่า
กลัวอะไรไหนบอกมาสิ
เออ คือฉันเออ
นี่
เอย
เอ็งไปทำอะไรเอาไว้ใช่ไหม ถึงบอกข้าไม่ได้
โอ้เปล่าเปล่าเปล่า
งั้นก็พูดออกมาสิ
เออคือคือคือเรื่องของนัททิศน่ะพ่อ
ไอ้ทิพย์มันทำไมฮะ
ก็แกจากบ้านไปตั้งสองสามวันแล้ว ฉันกลัวว่าแกจะมีอันตรายนะพ่อ
อ๋อ เฮ้ยที่แท้ก็มานั่งวิตก กลัวว่าไอ้ทิศมันจะตายว่างั้นเถอะ
อืมเจ้าพ่อ
เฮ้ย เรื่องการหายตัวไปของไอ้ทิศมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกอยู่ อยู่ๆมันก็หายหน้าหายตาไปอย่างไม่มีร่องรอย จะอยู่เป็นอยู่ตายยังไงก็ไม่มีใครรู้
ก็เพราะอย่างนี้แหละที่ทำให้ฉันวิตกอดเป็นห่วงไม่ได้
เอ็งจะเป็นห่วงมันเรื่องอะไร
ก็ถ้าหากว่านาทิตเขาไม่กลับมาจริงๆแล้วเรื่องของพระพลึงล่ะ จะไปขอกับใคร
อ้าว บ้าไอ้นี่ ก็แม่มันยังอยู่อีกทั้งคนจะไปยากอะไร ก็ดีซะอีก ถ้าไอ้ทิศมันไม่กลับมาจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม ข้าว่าอะไรอะไรดูมันจะง่ายขึ้นอีกเยอะนะ
พ่อแน่ใจนะว่าว่ามันจะง่ายอย่างที่พูด
เอานะเชื่อข้าสิ
นะกุหลาบก็ใช่ว่าจะพูดง่ายๆ แกทั้งรักทั้งตามใจพระพลึงเหมือนกันนะพ่อ
เมื่อก่อนอาจจะใช่อย่างที่เองพูด แต่ต่อไปนี้มันอาจจะง่ายก็ได้
ง่ายยังไงฉันไม่เข้าใจ
โอ้ยเซอร์เอ้ย ก็ในเมื่อเรือมันขาดหางเสือ แล้วมันจะแล่นต่อไปได้ยังไงเล่า ถ้านางกุหลาบมันฉลาดมันก็ต้องยกลูกสาวให้เองแน่ มันกับลูกอาจจะได้สบายไปตลอดชีวิตไงเล่า <laughs>
แล้วพ่อคิดว่าพระพลึงเขาจะยอมตามใจแม่เขาไหม
ข้าคิดว่ายังไงมันก็ต้องยอมนะ เด็กคนนี้มันรักพ่อรักแม่มันจะตายไป ถ้ามันขาดพ่อ มันก็ไม่อยากเห็นแม่มันต้องตกระกำลำบากหรอก
อืม แล้วพ่อจะไปพูดสู่ขอให้กับฉันเมื่อไหร่อะ
ข้าว่าช่วงนี้คงไม่เหมาะนะ รอไปสักพักเถอะ
ไอ้อีกสักพักของพ่อเนี่ยมันจะนานสักแค่ไหนกันล่ะ
ก็รอให้เรื่องราวต่างๆมันซาซาไปก่อนแล้วข้าจะไปพูดกับนางกุหลาบมันเอง เฮ้ยบอกตรงๆนะข้าเองก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าไอ้ทิศมันนักหรอก มันไม่กลับมาซะเลยก็ดี นี่ขนาดมันไม่มีจะกินนะยังยิงทะนงขนาดนี้ ถ้ามันรวยเหมือนอย่างข้ามันจะขนาดไหนวะเนี่ย
เมื่อคืนเองนอนหลับสบายไหมว่าไอ้เอก
โอ้ย ช่วงหัวค่ำน่ะหลับสบายเลยพี่ปุ๋ยเลยเราต้องมาซุ่มตื่นตอนกลางดึก ไม่รู้ว่ามันกี่ทุ่มกี่ยามกันแน่ เสียงลมพัดเสียงหมาหอนเลยทำให้ฉันหลับตาไม่ลง
แล้วพ่อกับแม่พี่น้องของเองอ่ะมีใครตื่นขึ้นมาบ้างไหม
ไม่มีใครตื่นกันมาสักคน
เออ
ทำไมพี่
แปลกว่ะ
ฮะ
พ่อข้าก็หลับเป็นตาย มีเองกับข้าเนี่ยที่ได้ยิน เขาว่าเออมันมันชักจะยังไงยังไงซะแล้วนะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 
ฮะ
พี่พี่เราจะบอกฉันว่า วิญญาณของอาทิตย์จะมาเล่นงานเราใช่ไหมฮะไม่ใช่
ใช่ แต่ก่อนที่ข้าจะมาหาเองเนี่ย ข้าได้พูดอย่างเชิงกับพ่อของข้ามาแล้ว
เรื่องอะไรพี่
ก็เรื่องการตายของตาทิศนี่ไง
เอ้ยนี่นี่นี่พี่พูดกับพ่อพี่แล้วเหรอว่าตาทิศตายอ่ะ
โอ้ยบ้าเอ้ยข้าไม่ได้พูดว่าตาทิศตายเว้ย
เออ
แต่ข้าน่ะแกล้งทำเป็นห่วงเป็นใยที่ตาทิศหายตัวออกไปจากบ้านตั้งหาก
เฮ้ยให้โล่งอกโล่งใจไปหน่อยนึกว่าพี่หลุดปากออกไป
ความจริงพ่อของข้าเองก็ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าตาทิศเท่าไหร่หรอก เฮ้ย แกยังหลุดปากออกมาด้วยซ้ำว่าตาทิศน่ะไม่กลับมาได้ยิ่งดี
อ๋อ แล้วเรื่องของพระพลึงล่ะ พี่จะเอาจังไหนฮะ
โอ้ย เรื่องนี้คงต้องรออีกสักนิด
รออะไรกับพี่
ก็พ่อข้าน่ะพูดกับข้าแล้วแกจะไปพูดกับน้ากุหลาบดูก่อน
ฉันว่าป่วยการเปล่าๆนะพี่นะ น้ากุหลาบมันไม่ได้แตกต่างกันนะทิศนักหรอกนะ
ที่แรกข้าก็คิดจะทำเสน่ห์ใส่พระพลึงเหมือนกัน แต่หมอเสน่ห์ มันดันไม่อยู่ซะนี่
อ้าวเหรอ
เฮ้ย ใจของข้าก็ไม่อยากจะรอให้มันเนิ่นนานไปกว่านี้ อยากจะรวบหัวรวบหางให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
ถ้าพี่ต้องการอย่างที่พูดจริงๆแล้วก็มันก็เล่นไม่ยากนะพี่ถ้าอยากจะเล่นนะ
ฮะ เอ็งจะให้ข้าทำไง
ก็บุกไปปล้ำที่บ้านซะเลยสิพี่ก็
เอ็งจะบ้าหรือไงวะ ขืนบุกขึ้นไปปล้ำบนถึงบ้านเขาอ่ะมันก็บรรลัยเท่านั้นเอง
พี่ <laughs> พี่จะบุบบาบเข้าไปมันก็คงจะเป็นอย่างที่พี่พูดนั่นแหละ จะเข้าไปทั้งทีมันก็ต้องมีแผนให้รัดกุมหน่อย
แล้วเอ็งมีแผนอะไรของเอ็งบอกมา
<laughs> เดี๋ยวพี่
หืม
เดี๋ยวนะพี่นะ
อะไร
ฉันขอคิดสักครู่สักครู่ อืม มันต้องอืม
เอาว่าไงวะคิดได้หรือยัง
โอ้ย <laughs> คิดได้แล้ว
ฮะ
แต่พี่จะเห็นด้วยหรือเปล่านี่ยังแหมมันยัง
ไหน
ยังยังต้องลอง <laughs> เราจะบุกขึ้นไปปล้นบ้านของน้ากุหลาบในตอนดึก
เอ็งก็ลองพูดมาก่อนดิวะ เอ็งจะบ้าเหรอวะ
เอ้า
เขามีทรัพย์สินอะไรที่จะให้เอ็งไปปล้นเหรอฮะ
พี่ก็ฟังฉันพูดให้จบก่อนสิมันหกขัดขึ้นมาได้
อ่าก็ได้ก็ได้อ่ะพูดต่อ
การปล้นน่ะเนี่ยนะเป็นแค่ ฉากบังหน้านะนะแต่ความเป็นจริงแล้วพี่ก็หาจังหวะ
หืม
ปลุกปล้ำเผด็จศึกพลับพลึงมาเป็นเมียซะให้ได
อืม อืม้อืม
เป็นไง
เออความคิดของเองก็เข้าเข้าท่าว่ะเฮ้ยเข้าท่าเข้าท่าแต่ว่า
อยู่แล้วอยู่แล้ว นี่ พี่กลัวว่าเขาจะจำหน้าเราได้ใช่ไหม
ถูกต้อง
นี่ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงเราก็เอาหมวกไหมพรมนะคลุมหน้าไว้ใส่ถุงมือให้พร้อมแค่นี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าเราเป็นใคร
อืมเข้าท่าเว้ย เฮ้ยแล้วจะลงมือเมื่อไหร่
เร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีพี่
งั้นก็ลงมือคืนนี้ซะเลย
แหมพี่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 
ฮะ
นี่มันก็เร็วเกินไปนะ
เฮ้ยจะเอายังไงของเองวะ
อ่ะ
ก็เองพูดอยู่แมบแมบเร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีไง
ใช่ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องหาทางป้องกัน ไม่ให้วิญญาณของนาทิตมาขัดขวางการทำงานของเราในครั้งนี้ได้
แล้วเองจะทำยังไง
เราต้องหา หาหาหมอผีฝีมือดีๆพี่มาสยบวิญญาณของนาทิตซะก่อน เออแต่ปัญหามันขึ้นอยู่ที่ตัวของพี่ด้วยนะ
ฮะ ปัญหาอะไรของเองไหนพูดมาสิ
คือ เงินไงพี่เงินพี่จะกล้าสู้ราคาเขาหรือเปล่า
โถ่เอ้ยเท่าไร
ฉันก็ไม่รู้ ก็ว่าเขาจะเรียกร้องเราสักเท่าไหร่อ่ะ
เงินของข้าก็พอมีเก็บอยู่บ้าง
อืม
แต่ถ้าเกินแสนนะข้าไม่มีหรอก เออว่าแต่หมอผีที่เองพูดเนี่ยเขาเป็นใครที่ไหน และเองรู้จักเขาดีพอแล้วเหรอฮะ
ส่วนตัวไม่รู้จักหรอก
เอา
แต่ที่รู้มาก็เพราะปากต่อปาก แกชื่อหมออะไรเดี๋ยวนะอ๋อหมอหวัง อ่าอยู่ในตัวจังหวัดหนองคายนี่เอง
เราจะไว้ใจเขาได้มากน้อยแค่ไหนกันเหรอวะ เงินน่ะข้าไม่เสียดายหรอก
<laughs>
แต่สิ่งที่ข้ากลัวมากที่สุดก็คือความลับมันจะแตกนะเว้ย
ไม่ลองก็ไม่รู้นะพี่นะ
อืม
อืมเป็นไง
อืมอ่ะอ่ะ
อืมฉันน่ะถึงได้บอกพี่ไปแล้วไงว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวพี่กับพี่เองทั้งนั้น
เอา เป็นไงก็เป็นกันสิเว้ย
ต้องอย่างนั้นสิพี่โธ่อุตส่าห์พาเดินทางตั้งไกล เรียกแค่ก้าวสองก้าวนี่ก็จะถึงจุดหมายปลายทางอยู่แล้ว คิดว่าพี่จะถอดใจง่ายๆซะแล้วนะเนี่ย
แล้วเราจะไปหาหมอหวังกันเมื่อไหร่
ฮะ ก็แล้วแต่พี่เมื่อไรก็เมื่อนั้นฉันพร้อมอยู่ทุกเวลาเวลา
งั้นก็ไปวันนี้ซะเลยตกลงไหม
โอเค
<laughs> งั้นเองรอข้าอยู่ที่นี่ ข้าจะกลับไปเอาเงินที่บ้าน ยืมรถของพ่อข้าเนี่ยมารับเองฮะ
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าเกิดพ่อของพี่ถามว่าพี่จะเอารถไปไหนอ่ะ
เอา
ฮะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วง พ่อข้ากับข้าน่ะพูดกันง่ายเว้ย
อ๋อ งั้นงั้นงั้นพี่รีบไปเลยรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> เออ ข้าจะรีบไปแล้วก็รีบมาให้เร็วที่สุด
จ้า สวัสดีครับอาหมอ
เออสวัสดีครับ
<laughs>
เออเออสวัสดี มาจากไหนกันแล้วเนี่ย
ตำบลบ้านปากสวยครับ
เอ็งรู้จักชื่อของข้าแล้วมาที่นี่ถูกได้ยังไงอะฮะ
ก็มาตามเสียงที่เขาล่ำลือกันถึงกิตติศัพท์ของอาหมอนั่นแหละครับ <laughs>
<laughs> และเอ็งจะให้ข้าไปปราบพูดผีปีศาจที่ไหนเอาว่ามาเลย
อ๋อ ก็ที่หมู่บ้านของผมเองครับ
วิญญาณของมันเฮี้ยนมากหรือยังไง
เออก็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 ยังไม่ถึงกับเฮี้ยหรอกครับ
อืม
แต่เพื่อความสบายใจก็อยากจะให้อาหมอเนี่ยไปสะกดวิญญาณเอาไว้ก่อน
เดี๋ยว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 เอ็งกับมันเนี่ยนะเคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
เออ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  เอออ๋อเออ
เออเออไม่ไม่ไม่ต้องเอออ้าไม่ต้องอะไรละข้าต้องการรู้ความจริงเพื่อสะดวกต่อการทำงานของข้าเท่านั้น
นี่
หืม
พี่
ฮะ
บอกเอาหมอไปเลยพี่บอกเลยบอกเลย
เออ งั้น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 ผมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้อาหมอฟัง ก็นี่แหละครับเรื่องราวทั้งหมดที่ทำให้ผมต้องตัดสินใจฆ่าพ่อของเขา
นี่อาหมอถ้าหมอรู้ความจริงแล้วเนี่ยนะเออผมผมอยากจะขอร้องให้อาหมอนี่ช่วยปิดเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับด้วยนะ
เอาละเอาละเอาละเรื่องนี้เองไม่ต้องมาขอร้องขอเรื่องอะไรข้าหรอกนะเพราะข้าไม่ใส่ใจอยู่แล้ว ทุกคนที่มาหาข้าที่เนี่ยต่างก็มีความลับด้วยกันทั้งนั้น ข้าเองมีหน้าที่อยู่อย่างเดียวคือทำงานให้กับทุกคน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครจากไหนก็ตาม แต่ที่สำคัญนะ มันขึ้นอยู่ที่พวกเองว่าจะสู้ราคาค่าจ้างเข้าไปทำพิธีให้เองเนี่ยได้หรือเปล่า
อย่างกรณีของผมนี่แหละครับ อาหมอเอ่อจะเรียกค่าเหนื่อยสักเท่าไหร่
<laughs> เองมีเงินที่จะให้ข้าได้ใช่ไหม
เอ่ออาหมอก็บอกผมมาก่อนสิครับว่าเท่าไหร่
เองจะให้ข้าทำพิธีสยบแค่วิญญาณเท่านั้นเหรอ
ใช่ครับ
เอาละเอาละละถ้างั้นข้าขอค่าเหนื่อยสามหมื่นตกลงไหม
ผมให้อาหมอห้าหมื่นเลยครับ
เฮ้ย เอ็งอย่ามาพูดทำเป็นทีเล่นทีจริงกับข้านะ
ผมพูดจริงๆครับ
เออ
นี่ไงครับนี่ ห้าหมื่น
<laughs> เมื่อเอ็งเงินถึงใจถึงอย่างนี้ ข้าคงจะต้องทำอะไรให้เอ็งมากกว่านี้แล้วล่ะ
นะ <laughs> หมอ อาหมอหมายถึงว่าจะทำเสน่ห์ให้กับพี่เหิมด้วยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไอ้เรื่องเสน่หยาแฝดเนี่ยข้าไม่สันทัดถนัดอะไรนักหรอกนะ
อ้าว
เรื่องแบบนี้เนี่ยเอ็งต้องไปหาพวกหมอทำเสน่ห์โดยตรง สำหรับข้า มันถนัดกับการปราบพวกภูตผีปีศาจวิญญาณเท่านั้นเอง
อ้าวแล้วที่อาหมอพูดว่าจะทำอะไรให้มากกว่าการสยบวิญญาณล่ะครับ
อ้าว ก็เรียกวิญญาณของมันใส่หม้อถ่วงน้ำเลยสิวะ วิญญาณของมันก็ไม่สามารถที่จะออกมาอาละวาด ทำให้พวกเองเดือดร้อนได้อีก เออแต่แต่เว้นซะแต่ว่า
แต่ว่าอะไรหรือครับคุณหมอ
จะมีคนที่มีวิชาอาคมขลังที่เหนือกว่าข้าเท่านั้นเอง
อืม
ที่จะมาช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณดวงนี้ได้
อืม
ว่าแต่ว่า พวกเองพอรู้กันบ้างไหม ว่าที่ในหมู่บ้านของเราเนี่ยนะของเองเนี่ยละอ่ามีใครมีวิชาอาคมบ้าง
เอ ไอเอก
ฮะ
เท่าที่เรารู้มันก็ไม่มีใครสักคนเนาะ
อ๋อพี่มี
ฮะ
มันมีอยู่คนหนึ่งอะ
มีเหรอ ใครเหรอวะ
ก็ลุงชมสับเปลือได้ไงเล่า
เอ็งรู้ได้ยังไงว่าแกมีวิชาอาคม
อ้าวพี่พี่เป็นสับเปลือทำไมมีวิชาอาคมจะมากันได้ง่ายๆงั้นเหรอเออเป็นไม่
ฮะ
อืม
ได้ง่ายๆนะพี่นะ
เออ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 เอาเอาละเอาละละ
จริงเหรอวะ เออ
ที่เองพูดมาเนี่ยมันก็ถูก
ฮะ มันต้องมี
เออเป็นสัปเหร่อเนี่ยมันก็คงต้องมีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้างล่ะ
ใช่ แล้วหมอเคยรู้จักกับลุงชมบ้างมา
ไม่เคย ก็เพิ่งจะได้ยินชื่อที่เองพูดนี่แหละ
อาหมอคิดว่าลุงชมคนนี้จะมาเป็นอุปสรรคกับงานของเราหรือเปล่าล่ะครับ
ข้าไม่เคยรู้จักมักจีมาก่อน ที่สำคัญนะ ก็ยังไม่เคยได้ปะลองวิชาอาคมกันมาก่อน ข้าก็ไม่สามารถจะตอบเองได้ ว่าเขาจะมาเป็นอุปสรรคกับงานนี้มากน้อยเพียงใด แต่ที่สำคัญเนี่ยนะข้ามีความเชื่อมั่นในตัวของข้าอยู่เต็มเปี่ยมทั่วพื้นปฐพีในการปราบวิญญาณข้าไม่เคยเป็นสองรองจากใครเหมือนกัน
แล้วอาหมอจะเริ่มลงมือได้เมื่อไหร่ล่ะครับ
เอาก็คืนนี้เลยสิวะ
ใครทำกรรมดี ชีวิตย่อมมี ความสุขสมหวัง ใครทำกรรมชั่ว คนกลัวเกลียดชัง
ท่านผู้ฟังที่รัก เรือนร้าง
ชีวิตอับปาง
วิญญาณแค้น จะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา
ความทุกข์ตามมา
วรัทยา
สัจธรรม
จะทำเป็นละครวิทยุ
เวรกรรมมี
จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง
ที่เป็นบาปหนา
กริยาธินพงศ์ควบคุมการแสดง
อาทาเรน
รุ่งสยามดำเนินงาน
คุกคาม
ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม
เมื่อชั่วช้า
เรือนร้าง
กรรม
วิญญาณแค้น
เลยตามทัน
ในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี
เป็นเรือน
มีความสุขสวัสดีครับ